สวัสดีค่ะ ช่อง benberry นะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเบน วันนี้เบนก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่มองช้างคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ชื่อดังของพัทยาที่มีสัตว์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช้าง นก หงส์ชะนี อะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรารอดูกันนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีคน ช่วงที่เขาเปิดกันเยอะๆแบบคนมาเยอะๆอ่ะก็ไม่ได้มากับเขาหรอก กลัวคนเยอะก็เลยไม่มา ตอนนี้คนน้อยก็เลยพาทุกคนมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูสัตว์แต่ละชนิดกันเลย จะบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมาก มุมถ่ายรูปก็เยอะสวยๆทั้งนั้นเลย ไปดูกันเลยค่ะ และสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมมาเมื่อจะมาที่นี่นะคะ ก็คือแมสเจลแอลกอฮอล์เตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าจะมีจุดให้ล้างมือแล้วก็พนักงานตรวจแมสยิงอุณหภูมิก่อนเข้านะคะ ตอนนี้เบนรอคิวเข้าอยู่ เดี๋ยวดูนกตรงนี้จากด้านนอก อันนี้เป็นโซนที่แบบยังไม่ได้เข้านะคะ ริมรั้วด้านนอกเนี่ย แล้วก็มีกล่องให้บริจาคช่วยค่าอาหารสัตว์นะคะ ถ้าใครอยากหยอด นี่ป้ายเตือนให้สวมแมส กรุณาสั่งเครื่องดื่ม1แก้วต่อ1ท่านนะคะ สั่งเครื่องดื่มด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินกาแฟ1แก้ว เพราะว่าเราทานกาแฟกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปดูเมนูก่อนเนาะว่าจะกินอะไร นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ
สั่งน้ำก่อนสิพี่เบน แม่อยากกินมักกะโรนี มักกะโรนี มักกะโรนี เพลินเพลินชอบชอบ
อันนี้นกอะไรคะ มาคอเหรอ
นก นกแก้วมาคอค่ะ ชื่อสายพันธุ์ว่า Blue and Gold Blue and Gold มาคอ นกตัวนี้ลักษณะพิเศษคือ จะเป็น Blue and Gold ที่มีลักษณะตัวใหญ่มาก
เออใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่
นี่เคยเห็นรูปอ่ะนึกว่ามันตัวเล็กๆแบบปกติอ่ะ
เอ้า อะไรนะคะ นี่ไปสั่งอย่างพิซซ่า
เฮ้ยชะนี
อันนั้นคือเกาะชะนี
นี่เป็นการมาครั้งแรกนะคะ
ช่วงนี้คนก็จะน้อยหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงของ
บ่มีเลย
สถานการณ์การระบาดของโควิด
ใช่เพราะตอนนั้นน่ะ เปิดใหม่ๆอ่ะคนเยอะเลยไม่มา
คนเยอะมาก
ฟลามิงโก้ ทำไมมันมาอยู่บ้านเราแล้วมันไม่แดงอ่ะ
อันนี้ยังโตไม่เต็มวัย คือถ้าโตเต็มวัยก็จะชมพูกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสังเกตได้ว่าจะมีปลายปีกสีดำอ่ะ อันนี้เป็นขนลูกนกอยู่
อืม
แต่ถ้า
โอ้ยมันตามเรามาเนี่ย
เห็นไหมแต่ว่าตัวนั้นก็จะเริ่มชมพูแล้ว แต่ว่าอาหารการกินในบ้านเราเนี่ยฟลามิงโก้อ่ะจะสีเข้มตามอาหารที่กินเข้าไป ในปกติในธรรมชาติเนี่ยเขาอาจจะกินพวกแพลงก์ตอนหรืออะไรเงี้ยที่มีเม็ดสีแดงเยอะ เอ้า
น้องตามมานะคะ
เอ้า ตามมาให้เกา
เหมือนหมาเลย
พอมาอยู่บ้านเราอย่างเงี้ย อาหารการกินเขาอาจจะไม่ได้เหมือนตอนที่เขาอยู่ในธรรมชาติที่ต่างประเทศ สีเขาก็เลยไม่ได้ชมพูเข้มมาก แต่ก็จะยังมีความชมพูอยู่ประมาณหนึ่งถ้าโตเต็มวัย
เราก็เลยเอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงให้เขากิน
<laughs>
ที่ได้แดง
ใช่ โดยธรรมชาติพวกนี้เขาจะหาแบบ หาอะไรกินตามหนองน้ำดูดีตัวโตมากเลยอ่ะ เห็นแล้วอยากเลี้ยงบูโฟเลย ไม่เอา
ๆหามีเด็กเจอน
สวยนะดูดิตัวเบลอเลย
กแก้วใช่ไหม
ถ้าธรรมดามันก็สวยนะ ตัวเท่าฟินเองเลยตัวเนี้ยตัวใหญ่มาก
เออเออเออเอาสิ
เอามา มานี่เกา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  เกาเกาชอบยุ ทำไมเมื่อกี้ยังตามมาให้เกาอยู่เลยเปล่า อย่าแกะอย่าแกะ อย่าแกะ อย่าแกะกระดุม
เหยียบ <laughs> แอก
น้อง เอามากอดเต็มเลย
อะไรล่ะนะ เอ้า
ยิงกี้เข้ากอดทุกตัวเลย
ทำไมนกมันไปลุมเกาะดุดดิวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ้าว
นี่คือนางพญานกนะคะ
ใช่ เป็นแม่นก
นั่น
เอ้า
เอามากันหมด
ไงสี่ตัวเลย
มากันหมดเลย
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
มันจะกินลายเสื้อดุดดิวอ่ะ
หรอคิดว่าเป็นขนมเหรอลูก อย่ากัดแมสแม่ขาดกันแล้วกัน
อยู่ข้างหลังสามตัวนะคะ
สี่ตัวล่าสุดเหมือนมันแทะ ล่าสุดเหมือนแทะหูที่คอ
อย่างเนาะวันนี้
อ่ะเป้า
นางพญานกนะคะ
เป้าครับอุ้ยจักรจีอะมันแทะคออ่ะอีฟดู ปล่อยมัน เป้า ถ่ายรูปไปหน่อย เป้าครับ
เอาครับแล้ว
ใกล้ชิดมาก อ๋ออันนี้เป็นเกาะ
เอา
เฟียมีชะนีด้วยนะ
อย่ากอดอย่าแกะกระดุมแม่นะ นี่ไงหนูมาตรงนี้ดิ
ชะนี มีชะนีอ่ะที่เป็นชะนีอ่ะสีดำดำอ่ะตรงเกาะนั่นน่ะเห็นไหม
ดูนาง
ไปดูดิ
อ้าว
ฉันเหรอ
น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย อันนี้เป็นน้ำอ้อยสดนะคะ ใส่แบบนี้ให้เลย เราจะไปทางโน้นกัน
ลองชิมดูก่อนนะคะว่า ได้แล้วครับ
เรากินหวานน้อยนะคะ ไป ถือให้หน่อย ไป ไปละ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ชิมหรือยัง
สวยดีเนาะ นี่ อันนี้เฟียขึ้นได้ปะ ขึ้นทางไหน ขึ้นบันได
บันได
ขึ้นไหมล่ะ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เขาไม่เที่ยวกัน นี่อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปฮิตอีกมุมหนึ่งนะคะ ด้านหลังสวยๆ หนูถ่ายวิดีโอ นี่ก็เป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งนะคะ
เย็นมากเลย
อุ้ยตรงนู้นอ่ะมีเหมือนแบบน้ำกังหันน้ำตก
เย็น
เย็นสบาย
มีลมวิววิววิว มีเรือ แฟนพายเรือเป็นไหม
ไม่อ่ะ หนูไม่พายอ่ะ เรือมันจะจม
ไม่จมหรอก
อุ้ยเอ๊ะมีต้นไทรอย่างเงี้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เนาะดูลมดิ
ก็มีตรงนี้อีก ที่นั่งแล้วก็ทางลงนะคะ มีทางลงให้เราไปพายเรือ แต่ไม่รู้ค่าบริการเรืออะไรยังไงเท่าไหร่นะ นั่นเรือ เมื่อกี้เห็นมีคนพายอยู่ เฟียจะพายไหมล่ะ
ไม่เป็นอ่ะ
มีเปริมน้ำด้วย ใส่แมสพูดแล้วหายใจไม่ทัน
ช้าช้า
<sighs> โอ้ มีเหมือนกระท่อมในป่าด้วย กว้างอยู่นะ เป็นธรรมชาติที่เหมือนแบบไม่ได้อยู่พัทยาเลยอะ
เย็นจัง
แต่ที่นี่คือพัทยานะคะ โอ้โห เฟิร์นสวยมากใต้นี้ อันนู้นน่าจะเป็นโซนเพิ่มเติมหรือเปล่า เขาเพิ่งทำ
ปกติคนเยอะน่าดูเลย
ได้ พี่บอลยังขายหมูปิ้งอยู่ไหม
ข้าวเหนียวหมูเราตอนนี้ไม่ได้ทำ
ช่วงนี้พักใช่ไหมคะหรือว่าไม่ได้ทำเลย
ใช่ ไม่ได้ทำ
ลมครับ โอ้น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า ยังใกล้แล้วไปไหนนะ
อย่านะอย่าบินไปถาดพิซซ่านะ
มันตัวใหญ่จริงๆนะอีนกเขาใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
มันคงเป็นลูกผสมป่ะ
อืม
เนาะโบดีใหญ่
นี่ก็ช้างออกมาถ่ายรูปนะคะ
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง benberry ด้วย สำหรับใครที่อยากจะมามองช้างคาเฟ่ขอให้เปิด GPS มานะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างลึกลับซับซ้อน วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า